มาเมาเรื่องการขับรถที่จีนกันดีกว่าค่ะ จะไปไหนมาไหนยานพาหนะเนี่ยก็สำคัญมากๆใช่ไหมทุกคน ดังนั้นนะคะ การขับรถก็สำคัญมากใบขับขี่ที่จีนเนี่ยขึ้นชื่อว่าสอบยากมากๆเลยนะคะ
ใบ
ทุกคน แล้วก็ค่าสอบแพงมากค่ะ และทุกๆปีนะคะ ทุกคนจะมีคะแนนขับรถอยู่ที่ 12 คะแนน โดยคะแนนพวกนี้ถ้าเราทำผิดกฎนะคะ เช่นขับเร็วเกินกำหนดผ่าไฟแดงเขาก็จะตัดทีละ 3 ทีละ 6 คะแนน ถ้าคะแนนหมดในปีนั้นๆ ก็จะไม่สามารถขับรถได้เลยค่ะ ค่าปรับในการทำผิดกฎจราจรไม่แพงมากค่ะ แต่ว่าการหักคะแนนความประพฤติเนี่ยเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากค่ะ และนี่ก็คือปั๊มน้ำมันซิโนเปก ปั๊มน้ำมันเนี่ยจะตั้งอยู่ไกลจากเมืองมากๆนะคะ น่าจะเป็นการวางผังเมืองของเขา นอกจากนี้นะคะที่จีนเนี่ยยังมีกล้องวงจรปิดนะคะ เยอะมากทุกคนลองดูนะคะ ตามสี่แยกหนีไปไหนไม่พ้นแน่นอนทำอะไรผิดไว้ตาวิเศษเห็นนะ กล้องสามารถถ่ายให้เห็นถึงในรถด้วยนะคะ ว่าใครเป็นคนขับ และใครทำผิดกฎจราจรถนนเนี่ยก็จะชัดมากไม่เคยจืดจางไม่เคยเลือนหายนอกจากนี้นะคะ
เส้น นอก
กฎหมายเมาไม่ขับค่ะ ไม่ว่าจะกินเหล้าเมาเบียร์ดื่มค็อกเทลอะไรก็ตามแม้แต่จิบเดียวเท่านั้นนะคะห้ามขับรถเด็ดขาดถ้าคุณขับรถแล้วตรวจเจอเนี่ยรับรองว่านอนตารางแน่นอนจ้า
ห้าม
ทุกคนคิดว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่น่าเอาไปพัฒนาบ้านเรามากที่สุดคอมเมนต์มาเลย
สะใภ้ไชน่า
ร้านของเล่นยุค 80 ใครโตมากับของแบบนี้สารภาพมาเลยนะคะ อันแรกเราเจอหน้าร้านเลยก็คือตู้เกมเทปคาสเซ็ตนะคะเนี่ยก่อนจะมีโทรศัพท์นะคะ
และ
ทุกคนเราก็ผ่านของพวกนี้มาก่อนนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นที่ใส่น้ำแล้วก็ที่ใส่โจ๊กที่ใส่ข้าวนะคะ ของคนสมัยก่อนนะคะ จะเป็นถ้วยขาวๆแล้วก็เป็นรูปท่านผู้นำนะคะ เมนูล่าเถียวนะคะ เหมือนปลาหวานค่ะ จะหวานๆเผ็ดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ และนี่นะคะของเล่นฮิตของเด็กจีนสมัยก่อนนะคะ ก็คือตัวไขลานมีไก่มีหนู และนี่ค่ะลูกอมซูก้าซูก้าชอบกินสีแดงมากแล้วทุกคนแล้วชอบกินสีอะไร และนี่นะคะก็คือพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ในสมัยก่อนนะคะ สวยแต่สมัยก่อนสืบเนื่องมาจนปัจจุบันค่ะ และตู้ปลาเกมกดที่เรานั่งเล่นได้ทั้งวันค่ะ น้ำสับปะรดของเด็กสมัยก่อนสามีบอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีโซดามิ้นท์
สะใภ้ไชน่า
อากาศหนาวติดลบแต่งตัวอยู่บ้านยังไงคะตอนอยู่ที่ไทยบิมจินตนาการไม่ออกเลยว่าบิมต้องแต่งตัวยังไงอากาศหนาวแบบนี้แต่วันนี้มาบอกทุกคนแล้วค่ะจะใส่ฮีทเทคข้างในนะคะ
ตอน เรา
ส่วนมากจะทำมาจากผ้าฝ้ายแล้วก็ขนแกะนะคะ ใส่ถุงเท้าและกางเกงกันลมด้านนอกค่ะ กางเกงนี้จะกันน้ำกันลม เป็นกางเกงที่มีขนแกะอยู่ด้านในค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เสื้อไหมพรมแบบนี้ค่ะ
เสื้อ
แล้วก็จะใส่เสื้อสเวตเตอร์ข้างนอกนะคะ ตัวนี้ก็จะทำมาจากขนเป็ดที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะกันน้ำแล้วก็กันลมค่ะ ขนหมวกที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นขนสุนัขจิ้งจอกค่ะ ถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ เน้นอบอุ่นไม่เน้นสวยงามนะคะ
สะใภ้ไชน่า
สิ่งที่คนจีนนิยมมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือการดื่มชาดื่มน้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะที่จีน ทีนี้เนี่ยเวลาที่ออกจากบ้านทุกคนก็ถือชาไข่มุกคนละแก้วนมคนละแก้วน้ำเต้าหู้คนละแก้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเขาก็เลยออกนโยบายให้แพ็กเกจต่างๆของเครื่องดื่มเนี่ยเป็นกระดาษแล้วก็ย่อยสลายได้โดยง่ายค่ะ อาจจะไม่ต้องเป็นกระดาษเสมอไปก็ได้นะทุกคนอาจจะทำมาจากเยื่อข้าวโพดหรือเยื่อต่างๆ ก็คือใดๆก็ต้องเน้นการย่อยสลายให้ได้ค่ะ นโยบายนี้จริงจังแล้วก็บังคับใช้กับทุกที่เลยนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าประชากร 1,400 ล้านคนถ้าใช้แต่พลาสติกทุกวันเนี่ยเมื่อไหร่จะย่อยสลายหมดนะ การออกนโยบายแบบนี้ทำให้เครื่องดื่มแล้วก็ของต่างๆมีราคาที่แพงขึ้นแต่คนจีนทุกคนก็ให้ความร่วมมือค่ะ
天冷的时候喝这个面特别爽，吃这个面。
เก๋อ เก๋อ วันนี้จะพาทุกคนไปดูชีวิตชาวสวนในประเทศจีนค่ะ วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าช่วงไหนที่กลางคืนหนาวจัดและกลางวันมีแดดจัดแบบนี้นะคะ จะเป็นวันที่สตรอเบอรี่จะหวานเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของสวนค่ะ ผิวดีมาก อากาศแบบนี้นะคะ คนจีนเนี่ยจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ในเต็นท์แบบนี้ค่ะ ทุกคนมีเต็นท์หลายสิบหลังเลย แล้วก็เราสามารถเข้าไปเก็บได้นะคะ เด็กๆจะชอบกิจกรรมนี้มากๆเลยค่ะ ช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะพาลูกของเพื่อนๆนะคะ มาเก็บสตรอเบอรี่แบบนี้ เด็กๆชอบแล้วก็สนุกมากๆเลยลืมบอกไปว่าสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ เขาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งพันธุ์นะคะ ลูกก็จะไม่ใหญ่มาก แต่ก็จะหวานมากนะคะ แล้วก็สามารถกินสดๆแบบนี้ได้เลย ชาวชนบทที่นี่จะนิยมติดแผงโซลาร์เซลล์ใช้แทนไฟฟ้ากันแล้วค่ะ ทุกคนมันหวานเจี๊ยบแล้วก็เย็นถึงใจมากๆ มีใครชอบกินสตรอเบอรี่เหมือนกันบ้าง